Selesai. Huh, masih ada bro.
จบแล้วครับจบแล้วอะไรวะพูดเรื่องทีมนะครับ ก็รายการที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นี่คือจะเป็นการใช้ ซี จี ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้ อ่า นี่คือเราใช้ ซี จี ครั้งสุดท้ายแล้วครับ รายการสุดท้ายแล้วนะ เพราะว่า เอ่อ <coughs> ทีมของผมได้สังกัดแล้วนะครับนะครับ ผมตกลงเซ็นสังกัดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ น่าจะพรุ่งนี้น่าจะเปิดตัว นะครับ ไม่พรุ่งนี้ก็วันนี้แหละ น่าจะพรุ่งนี้นะน่าน่าจะเปิดตัวนะครับ แล้วก็ไปส่วนเป็นสังกัดอะไรนั้นก็ต้องรอชมนะครับ เดี๋ยวกาลิยาเขาจะเปิดตัวนะ อ่า เพราะว่า ต้องต้องเอาสังกัดครับ เพราะว่ามันหลายเรื่องนะ แต่ว่าไม่สามารถที่จะบอกได้หมดนะ หลายอย่างนะครับ ต้องเอาเพราะว่าเหมือน ค่าใช้จ่ายอะไรด้วยมันก็เยอะนะ ผมก็ไม่สามารถที่จะแบกไหวนะครับ นะครับ ผมแบกไม่ไหวแล้วก็ถ้าจะเอากองกลางมาตลอดกองกลางก็คือเงินที่ก็คือเงินเงินรางวัลนี่แหละ ถ้าเราไม่เอากองกลางมาใช้เราก็สามารถเอากองกลางไปแบ่งน้องได้ไง <coughs> ผมก็ไม่อยากจะจะต้องเอากองกลางมาตลอดอะไรเงี้ย เหมือนล่าสุดไปบราซิลค่าเครื่องสองคนก็แสนกว่าบาทเงี้ย เราก็ไม่อยากอยากจะเราก็ต้องมีอ่ะ เพราะว่าซาอุก็ต้องบินนะเดือนเดือนนี้ไอปีนี้มันบินตลอดนะ สิ้นปีถ้าสมมติว่าเราได้ไปนะ สิ้นปีนี้ก็จะต้องเป็นบราซิลอีกเงี้ย เราก็ต้องไปก็ต้องมีค่าเครื่องค่าอะไรนะครับ ประมาณนั้น นะ ส่วนเราไม่ใช้ซีจีผมบอกพี่เต๋าเรียบร้อยแล้ว บอกก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะครับ บอกตอนที่ก่อนเซ็นก็บอกพี่เต๋าก่อนเลยว่าเนี่ยจะเซ็นพี่เต๋าก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ พี่เต๋าก็เข้าใจนะครับ ส่วนสังกัดอะไรรอดูแล้วก็ส่วนวันวันข้างหน้าเนี่ย ถ้าสมมุติว่า <coughs> สมมุติว่าทีมไหนอยากใช้ ซี จี เนี่ยต้องไปคุยกับพี่เต๋าเองนะอ่า ก็คือผมไม่ได้ใช้ ซี จี แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครอยากได้ ใครอยาก ได้สปอน ซี จี หรืออยากใช้โลโก้ ซี จี ในการทำทีมอะไรเงี้ย ก็ต้องไปคุยกับพี่เต๋าเอง อ่า ต้องไปคุยกับพี่เต๋าเอง แต่อันเนี้ยก็ต้องบอกกันว่าผมไม่ได้ทำแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ก็คือผมจะไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกับโลโก้ ซี จี เพื่อมีคนเอาโลโก้ ซี จี ไปตอนเนี้ยทุกวันนี้ยังมีอยู่เลยทีมปลอม อ่า ทีมปลอมนะครับ ยังมีอยู่เลยนะผมบอกเลยว่าผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะ เรื่องทีมปลอมเรื่องอะไรอย่างเงี้ย พวกทีมก๊อปทีมอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าไปทำเสียชื่อเสียงอะไรเงี้ย คือผมไม่เกี่ยวนะ นะครับผม เปลี่ยนชื่อทีมหมดใช่ครับ เปลี่ยนชื่อทีม เปลี่ยนโลโก้ทีมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเสื้อด้วยนะครับ ก็เปลี่ยนหมดเลยนะครับ จะเป็นสังกัด ส่วนสังกัดอะไรรอติดตามนะครับ น่าจะประกาศพรุ่งนี้ แล้วก็เราจะเริ่มใช้ในวันที่ยี่สิบหกนี้นะครับ ซีสปริงครึ่งหลังก็จะใช้สังกัดเลย นะครับ ซีสปริงครึ่งหลังก็จะไม่มีทีม ซี จี แล้ว นะครับ ส่วนใครที่แบบ อ่า ยังอยากเชียร์เราต่อก็เชียร์เราต่อได้นะครับ ในสังกัดใหม่นะ ก็ฝากเชียร์ด้วยแล้วกัน นะครับ โอเค